ไม่พีคนะคะ
ไม่พีคครับ
โอเคค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าวันที่ผมถูกสัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมรักสื่อมวลชนขึ้นอีกเยอะมาก ผมรักนักข่าวขึ้นอีกเยอะมาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในเข่งเข่งหนึ่งบางทีมันมีปลาเน่าหนึ่งตัว ทุกโครงการนะครับ ผมก็เข้าใจ
อืม
ธรรมชาติแล้วก็สัจธรรมนะครับ ว่าในหนึ่งเข่งบางทีมันมีปลาเน่าอยู่หนึ่งตัว
อืม
นะครับ แต่วันนั้นผมบอกเลยว่าผมรักนักข่าวมาก แล้วก็เพราะว่านักข่าว คนอื่นๆเนี่ย
อืม
เขาใช้ได้หมด
เหมือนว่าพอครั้งนั้นให้สัมภาษณ์ไปเข่งนั้นก็เหมือนกับไปกระจายข่าวประมาณว่าแบบทำให้พี่บอยดูติดดูในแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเผื่อคุณจะไปเชื่อคนที่เป็นปลาเน่า
อ่า
ก็เรื่องของคุณ นะครับ แต่ว่าผมก็รู้ว่าผมทำอะไรอยู่
สัมภาษณ์เราแบบในลักษณะคำถามแบบนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่บอย
คือมันเป็นการหาเรื่องนะครับ มันเป็นการหาเรื่องมากกว่านะครับ ผมพูดอะไรทุกอย่าง ทุกคนก็เข้าใจได้หมด มันเป็นการหาเรื่องแล้วก็ แงะนู่นแงะนี่ ซึ่งจริง ๆ แล้ว เอ้ย การทำรายการโทรทัศน์ในแต่ละรายการ มันมี step ความเป็นมาของมัน อย่างเช่นว่าการที่บอกว่าทำไมไม่เปิดเผยคะแนนอะไรไง มันมีข้อเสียคือผมบอกแล้วว่ารายการเดอะสตาร์เป็นรายการที่เป็นการรายการทำ research ในองค์กรที่ทำ research กันทั่วโลกเขาไม่เปิดเผยคะแนนดิบกันหรอก
อืม
นะครับ เพราะมันอาจจะเป็นผลเสีย ต่อตามมามีผลเสียตามมาก็ได้ ก็มีครับผลเสียอะไรครับ เช่นอะไรครับ
ใช่ใช่
ผมก็บอกก็ได้ผลเสียอะไร เช่นว่าใน week ต่อไป มันอาจจะมีการโหวตที่แบบเฮ้ยบ้าคลั่งกันขึ้นมาอีกก็ได้ใช่ไหมในการคะแนนลิสซึ่งผมไม่จำเป็นต้องบอก
อืมอืม
ผมถามหน่อยนักข่าวเนี่ยนะฮะบอกว่าคนนู้นคนนี้พูดคนนี้คนนั้นพูดน่ะผมถามหน่อยดิใครพูดอะตอบได้ไหม
อืม
คุณก็ปิดบังซอสของคุณเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมมันมีผลเสียตามมา เพราะฉะนั้นวงการใครวงการมันช่วยเคารพกันด้วยนะฮะผมก็เคารพในอาชีพผม ผมก็เคารพในอาชีพคุณ คุณช่วยเคารพในอาชีพผมด้วย เรื่องจริงคือเรื่องจริงนะครับ นะฮะการที่นำเสนอข่าวหรือการนำเสนอเรื่องจริง ไม่ใช่ว่าเป็นการที่จะมาพยายามหักลบใครคนหนึ่งเพื่อให้ตัวเองดัง
อืม
นะครับ แค่นั้นเอง